อะไรครับจันดี ฮะ มีอะไรลูก อยากไปวิ่งเหรอ ไปวิ่งเหยาะๆเหรอมาตามป้าเหรอมานี่ก่อนมานี่ก่อนคุยด้วยหน่อย อยากไปวิ่งเหรอมาตามเหรอฮะ เดี๋ยวแต่งตัวก่อนได้ไหมฮะ ป้าแต่งตัวก่อนได้ไหม อยากไปวิ่งเหรอ แต่ไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะลูกฮะไม่จันดี อยากไปวิ่งเหยาะๆเหรอ ไปเหรอ ไปตอนนี้เหรอ ปุ๊กลุกไปด้วยไหม แต่ถ้าไปป้าก็ต้องมาส่งอีกใช่ไหม ฮะ แล้วจันดี ไปไหมล่ะ ฮะอยากไปเหรอไปวิ่งเหยาะๆกันเหรอฮะ อ่าโอเคโอเค เดี๋ยวป้าไปป้าไปเดี๋ยวป้าแต่งตัวแป๊บหนึ่ง โอเคเนาะเดี๋ยวไปพร้อมกันเดี๋ยวไปพร้อมกันเดี๋ยวป้าแต่งตัวแป๊บเดียว ห้านาที